แล้วหรอเขาสั่งแล้วหรอไปถามเขาก่อน เออเขายังไม่สั่ง
พร้อมยังไม่พร้อม
เออ มานี่ก่อนเลยมานี่ก่อนมานี่ก่อนขอหอมก่อนขอหอมก่อนโอ้ย อ้าวแล้วก็ไปนั่งรอเลย ไปนั่งรอก่อนสิแม่สั่งรอในเต็นท์ไปไปไปรอในเต็นท์แม่หอมแล้วหอมทีเดียวพอหอมจนสิวขึ้นปากหมดแล้วเนี่ย ปาไปรอในเต็นท์ อ่ะไปรอในเต็นท์ก่อน อ่ะรอรอรอปาเขาหยิบขนมแล้ว ไม่มัน
ไปรอก่อน
ใช่ เออ นี่แต่งชุดเป็นเจ้าหญิง อากาศหนาวใส่ชุดมีขาได้
ดีๆ
ดีๆสิลูก
คนที่เป็นไหน
อ่ะ อ่ะ
ไม่
อ่ะเร็วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน อ่ะเร็วอ่ะติดคอนานเห็นไหม
ยัง พร้อมยัง
อ่ะ ขอบคุณค่ะก่อน อ่ะโหมันใช้เวลาเหรอ เนี่ยเขาจะแบบเนี้ยกันนะคะ อ่ะ
อืม อ่ะขอบคุณก่อนเลยขอบคุณ
อ่ะสวัสดีค่ะค่ะขอบคุณค่ะเออน่ารัก
ข้างนึง เอาข้างนู้นเอาข้างนู้นขอข้างนี้
อ่ะ น่ารัก
เอาข้างนี้มาข้างนี้เอาข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้เอาข้างนี้ ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยเอาข้างนี้ข้างนี้ด้วยนะ เอาข้างนี้ก่อน เออ เออเออลื่นด้วยนะอ๋อข้างนี้ข้างนี้
โอ้ยลื่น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  ป้าเดี๋ยวจะเอาแผ่เอาเทปมาเปลี่ยนใหม่ละค่ะแผ่นกันลื่นอ่ะ
มา
อึ๊บ
นี่น่ารักน่ารัก
อ่ะเร็ว เร็วเร็วรักป้าก่อนรักป้าก่อน หน้าตามูทู่มากอะไรคะ อ่ะรักป้าก่อน <laughs> โอ้
โอ้โห
ยคนไวเลยอ่ะต้องมีถุงขนมอ่ะ
อะไรอ่ะไม่ได้ให้นะ
เอาใหม่ดิรักใหม่ดิ รักใหม่ โอ้โหตายแล้วรักขนาดนี้แล้วทำยังไงเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหทำไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยต้องทำยังไงอ่ะ
เข้าไปรอ
โอ้ย พังพัง
รอดี
พัง
รอดีรอดี
พัง
ไม่ต้องยื่นมา ไม่ต้องยื่นมา หอมก่อนหอมก่อนหอมก่อน
ทำไม่เป็นไม่เคยสอน
หอมก่อนหอมป้าก่อนหอมป้าก่อนหอมป้าก่อนยึบ
คิสคิสก่อน
คิดก่อนเอออ่ะ ไม่ได้สอนไม่ได้สอน
ไม่ได้สอนตั้งแต่เด็ก อ่ะ
พอแล้วนะ
โอเคนะให้แล้วเมื่อกี้เนี้ยค่ารักอ่ะพอใจยัง
ขอรักอีกได้ไหม รักอีกได้ไหม
ได
เออ้
โอ้โห ลูกรักของป๊าโอ
อื้ ม
ย
อืมอื
ไปไปเข้านอน
ม
อ่ะไป
อืม ไม่มีแล้วเก็บเก็บหมดแล้วเนี่ย
หวายหวาย ไอ้หวายหวายเขาไม่เล่นด้วยเหรอ
มันเก็บไว้เนี่ย
เขาไม่เล่นด้วยหวายหวาย นอนแล้วเนาะ นอนแล้วใช่ไหม นอนแล้วหรือยังไง ฮะนอนแล้วหรือยังไงเหนื่อยดิเล่นกับป๊า นอนแล้วหรือยังไง ฮะ แม่จะนอนแล้วพาเพลินทำไงคะ พาเพลินต้องทำไงก่อนนอนคะ ทำยังไง ลุกขึ้นมาสิเร็ว กินให้จบจบอึ๊บ ลุก เอาหยิบหนมมาแล้วไปรอในเต็นท์ เร็ว ลุก อ่ะรอตรงนี้ก็ได้รอตรงนี้ก็ได้อ่ะไม่ต้องเต็นท์รอตรงนี้ มาตรงนี้มานี่ไม่ต้องเต็นท์ก็ได้ไม่ต้องเต็นท์ก็ได้อ่ะรอตรงนี้เอออ่ะสวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่ง สวัสดีค่ะโอ้ยทีวีดังมากค่ะ ตาใสกิ้งเลยอ่ะ ตาใสกิ้งเลย อ่ะ เคี้ยวด้วยอ่ะแม่ช่วยหักให้ เดี๋ยวติดคอแบบเมื่อกี้อ่ะเสร็จละ ไปขอบคุณค่าแม่ก่อน อ่ะขอบคุณค่ะ เก่งค่ะอ่ะแล้วปายเข้าที่นอนกับป๊าเลยปายให้แล้วก็เข้าที่นอนค่ะปายป๊าเรียกหน่อยค่ะ
เปิดขึ้นมา
ไปไปนอนกับป๊าแล้วแม่ดับไฟแล้วค่ะไปค่ะ เออ นอนกับป๊าดีๆนะคะ <laughs> นอนที่แม่เลย <laughs> โอ้ยทำไมทำกันอย่างนี้อ่ะให้นอนกับป๊า นอนกับป๊าดีๆป่ะ ป่ะลุก อึ๊บไม่สนแกล้งแม่ ไม่แล้วแม่เดี๋ยวแม่ก็จะดันดันตัวเอง เข้าตรงซอกแม่แหละแม่สามารถ อ่ะแล้วหนูก็นอนงั้นน่ะเอออ่ะหนูก็นอน นอนซะนอนเอเอ เอเอลูกหมา เอเอ ฝันดี เอเอ เทงตึงเทงตึง bye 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 <laughs> แม่นอนไม่ได้ แล้วแม่ห่มผ้าไม่ได้เร็วเร็ว เร็วๆแม่ห่มผ้าไม่ได้ มันแกล้งแม่โหดีค่ะเพลิน ดูหน้ามันนะ ดูดิ หวั่นเขี้ยว นี่แน่